วันนี้จะพามาปลูกตะไคร้ ตะไคร้นะคะก็คือราก รากคือแน่นคือพร้อมที่จะปลูกมากนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกตะไคร้เราก็จะนำตะไคร้นะคะ ไปแช่น้ำไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ ตะไคร้ก็จะเริ่ม ออกรากแล้วนะคะ สังเกตดูนะคะ หัวตะไคร้นะคะ ก็จะมีแขนงเล็กๆออกมาแล้วนะคะ ก็คือพร้อมปลูกมากๆเลยนะคะ จะตัดสั้นประมาณนี้ก็ได้นะคะ ถ้าตัดสั้นแบบนี้ก็คือปลูกไว้ในกระถางก่อนนะคะ รอแขนงเขาโตสักหน่อยนะคะ ค่อยย้ายลงดินนะคะ สำหรับวันนี้เราจะปลูกลงดินเราก็จะใช้ต้นใหญ่ แบบนี้เลยนะคะนำตะไคร้นะคะ วางเอียงประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราเรียงตะไคร้ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็นำดินใส่ลงไปได้เลยนะคะ กลบดินลงไปได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การปลูกตะไคร้ง่ายๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ ประมาณ สองสาม วันถึงรดน้ำอีกครั้งนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการปลูกตะไคร้ง่ายๆนะคะ